วิธีการตรวจในเด็กเนี่ยต้องยอมรับว่าการตรวจตาในเด็กมีความแตกต่างจากผู้ใหญ่อย่างสิ้นเชิง น้องๆในเด็กเองเนี่ยจริงๆก็เริ่มต้นตั้งแต่การประเมินการมองเห็นแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าการมองเห็นของเขา 1. เห็นหรือไม่เห็น 2. ยากขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วเห็นดีขนาดไหน 3. แล้วสองข้างเนี่ยเห็นดีเท่ากันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับช่วงวัยของเด็กว่าในเด็กแต่ละช่วงวัยก็จะมีเขาเรียกว่ามีค่าปกติที่มันแตกต่างกัน แล้วเด็กในแต่ละช่วงวัยก็จะมีกระบวนการทดสอบที่มันแตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถรู้พวกรูปภาพต่างๆ สื่อสารไม่ได้ว่ามันคือรูปบ้าน รูปหัวใจหรือรูปสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเด็กโตนะครับประมาณสัก 3 หรือ 4 ปีเนี่ยเขาจะร่วมมือกับเรา ในการที่จะจับคู่รูปภาพนะครับว่าบ้านสี่เหลี่ยมวงกลมหัวใจทำให้การตรวจเนี่ยมันง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าเด็กเล็กเนี่ยเราจะไม่สามารถประเมินการมองเห็นไม่ได้ เด็กเล็กก็จะมีเทคนิคในการประเมินการมองเห็นที่เฉพาะตัวในเด็กเล็กนะครับเมื่อเราประเมินการมองเห็นแล้วแล้วปรากฏว่าเด็กมีความผิดปกติจริง ขั้นตอนที่สำคัญต่อไปก็เป็นการตรวจวัดค่าสายตาละ ซึ่งก็จะเป็นประเด็นที่แตกต่างจากผู้ใหญ่อย่างสิ้นเชิง เนื่องจากน้องๆเนี่ยเขาจะมีกล้ามเนื้อในการเพ่งที่ค่อนข้างแข็งแรง ดังนั้นเราต้องหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อในการเพ่งชั่วคราว วิธีที่นิยมมากที่สุดก็คือการหยอดยาเพื่อลดการเพ่ง และจะทำให้ได้การตรวจค่าสายตาที่มีความแม่นยำมากขึ้นครับ จริงๆเราก็อาจจะต้องแบ่งน้องๆก่อนว่าน้องๆเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเภทไหน ถ้าน้องๆที่เขามีความเสี่ยงตั้งแต่แรกเกิดอย่างน้องๆที่เขาคลอดก่อนกำหนดนะครับหรือมีปัญหาในจังหวะของการคลอด อันนั้นทางคุณหมอเด็กกุลหรือกุมารแพทย์เนี่ยเขาก็จะทำการส่งน้องๆเนี่ยมาประเมินการมองเห็น ประเมินเรื่องของกระจกตาเลนตา จอประสาทตาตั้งแต่แรกคลอดอยู่แล้วครับและหลังจากนั้นน้องๆเหล่านั้นก็ได้รับการตรวจไล่ไปตามลำดับ อีกอันนึงก็คือน้องๆที่คลอดครบกำหนดดี ปกติดีไม่มีอะไร และโดยเฉพาะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ไม่เคยมีลูกมาก่อนเนี่ยการเฝ้าสังเกตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ปกติในกลุ่มของคลินิกพัฒนาการในเด็กเนี่ยมีการแนะนำและให้สังเกตเรื่องของการมองเห็นว่า 2 เดือนน้องๆก็จะเริ่มมองแล้วนะครับอาจจะมองหลอดไฟก่อน หรืออาจจะมองหน้าคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าน้องๆมีความรู้สึกว่าดูแล้วไม่ค่อยมองตามเท่าไหร่อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องแบบ เฝ้าระวังนิดนึงและอาจจะมาทำการปรึกษาเพื่อทำการตรวจลงในรายละเอียดต่อเนื่อง หรือถ้าสังเกตแล้วปรากฏว่าเอ๊ะมีตาเหล่หรือเปล่านะไม่แน่ใจ แยกไม่ชัดระหว่างตาเหล่เข้าในชนิดเทียม ซึ่งเป็นภาวะปกติในเด็ก หรือตาเหล่ของจริง อันนี้ก็สามารถมาทำการตรวจลงรายละเอียดได้นะครับหรือดูแล้วปรากฏว่าน้องๆมีตาสั่นแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็โดยทั่วๆไปคุณหมอเด็กแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะมีความกังวลเป็นพื้นฐานอยู่แล้วก็จะพาน้องมาตรวจนะครับแต่ถ้าในกลุ่มที่ทุกอย่างปกติดีเลยไม่มีอะไรเลยนะครับนะไม่ได้มีความผิดปกติอะไรของน้องๆตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยเราก็มักจะแนะนำว่าเด็กเนี่ยควรจะต้องได้รับการประเมินการมองเห็นครั้งแรกที่อายุประมาณ 3-4 ปีคำถามทำไมต้อง 3 แล้วก็ 4 ปีด้วย เพราะว่าเด็กช่วงเนี่ยจะเป็นเด็กช่วงที่เขาโตพอแล้วในการที่จะร่วมมือกับเราในการตรวจ แล้วก็การตรวจเองเนี่ยเราก็จะพยายามหาการตรวจที่มันมีลักษณะเหมือนเล่นเกมสนุกสนานมากขึ้นทำให้เด็กเขาร่วมมือกับเราได้มากขึ้น แล้วการตรวจเด็กในช่วงอายุประมาณ 3-4 ปีเนี่ยเราสามารถเก็บข้อมูลที่นอกเหนือไปจากการมองเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมองเห็นในตาแต่ละข้าง ตรวจตาเขนะครับ ตรวจภาวะ3มิติ ซึ่งเป็นภาวะสำคัญในการมองเห็นของมนุษย์ ตรวจภาวะตาบอดสีได้ในเด็กอายุประมาณสัก 3-4 ปีขึ้นไป แต่ทั้งหมดทั้งปวงอาจจะต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของน้องๆด้วยในวันที่ตรวจนะครับ เป็นคำถามที่โดนถามประจำเลย เวลาออกตรวจนะครับนะเราก็จะพยายามไปดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคำแนะนำหรือที่เขาเรียกว่า recommendation เนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีใครเขียนว่ายังไงบ้าง WHO เป็นองค์กรที่เรารู้จักกันดีเนาะแม้กระทั่ง WHO ในแต่ละภูมิภาคก็ยังให้ข้อกำหนดที่ไม่เท่ากัน ส่วนตัวตัวเองก็จะบอกว่าอันแรกก่อนเลย น้อยสุดเท่าที่จำเป็น แต่น้อยสุดเท่าที่จำเป็นของเด็กเนี่ยเด็กก็จำเป็นทั้งหมดละนะครับ ก็พยายามจะให้สูตรที่มันง่ายที่สุดง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือ 20 20 20 นาที พัก 20 วินาทีนะครับ พยายามให้เขาสร้างลักษณะคุณลักษณะนิสัยที่ดี ตัวอย่างเช่น เวลาเราอยู่บนโต๊ะทานข้าว คุณพ่อคุณแม่จะเป็นแบบอย่างที่ดีมาก ถ้าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังคงใช้อยู่ เวลาอยู่บนโต๊ะทานข้าว มันก็เป็นเรื่องค่อนข้างยากในการที่เขาจะหยุดใช้ในเมื่อคุณพ่อคุณแม่ยังใช้ ดังนั้นการสร้างคุณลักษณะพื้นฐานอย่างเช่นระหว่างนั่งรอคอยอะไรบางอย่างเนี่ยเราหันมาคุยกันดีกว่า สร้างให้เขาเห็นว่าอ๋อการดูมือถือระหว่างการรอคอยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีมากนะบนโต๊ะอาหารเราหันมาคุยกันดีกว่านะครับเราเก็บมือถือไปต่างหากเลย เด็กก็จะรู้ว่าบนโต๊ะอาหารเป็นสิ่งที่เราอย่าเพิ่งไปเล่นเลยนะครับหรือถ้าคุณพ่อคุณแม่จำเป็นจริงคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะหลบหลีกไปที่อื่น เพื่อจะใช้โทรศัพท์มือถือได้ ดังนั้นโดยภาพรวมๆก็คือใช้น้อยสุดเท่าที่จำเป็น ชวนเขาไปทำอย่างอื่นให้มากขึ้น ให้เขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะหยุดอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าครับ